สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Anfield นะครับ ก็วันนี้ อันกำลังจะไปดูmatch day ระหว่างลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดที่ Anfield นะครับ แล้วก็ตอนนี้อันอยู่ที่สถานีเบอร์มิงแฮมนิวสตรีทครับ เป็นสถานีหลักของ เบอร์มิงแฮมนะครับ ก็ เดี๋ยวอันต้องไป change ที่ แทมวอร์ดนะครับ พอดีเหมือนทางผ่านไปทาง นอตติงแฮมพอดี ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าเดินทางไปถึง Anfield ช่วง เดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นยังไงก็มาดูกันนะครับ ตอนนี้อันอยู่ที่สถานีแทมวอร์ดแล้วครับ พอดีจากเบอร์มิงแฮมนิวสตรีทมาลิเวอร์พูลไลม์สตรีทเนี่ยปกติอันไม่เคยจองแบบเปลี่ยน change เลยแต่ว่ารอบเนี้ยเปลี่ยน change ที่แทมวอร์ดแล้วก็นั่งสาย Anti West Coast เนี่ยเป็นสายขบวนที่เร็วที่สุด ใน อังกฤษแล้วนะครับ ก็จะนั่งจากสถานีแทมวอร์ดไปต่อที่ลิเวอร์พูลไลม์สตรีทก็ใช้เวลาน่าจะประมาณชั่วโมงกับอีก10นาทีนะครับเนี่ยตอนนี้รถขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวมาดูกัน ตอนถึงลิเวอร์พูลไลม์สตรีทนะครับ ก็เดี๋ยวอันไปก่อนละเจอกันนะครับ นี่เป็นบรรยากาศ คร่าวๆนะครับ ก็จะค่อนข้างใหม่กว่า รถไฟสายขบวนอื่นๆเลยนะครับ ก็ที่นั่งกว้างมาก แล้วก็มีปลั๊กพร้อมกับสาย USB เพื่อที่แบบว่า สำหรับ เราเพื่อที่จะแบบมาชาร์จแบตได้ก็ที่นั่งอันว่างอยู่ครับ เพราะว่าแบบ ไม่มีคน นั่งด้วย เพราะแบบว่าอาจจะแบบว่าคนค่อนข้างโล่งอยู่วันนี้คนไม่ค่อยเยอะ ก็สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือนี่ครับ เวลาขึ้นมาเนี่ยสำหรับใครที่ไม่ได้จอง ตั๋ว รถไฟแบบ reserve ที่นั่งเนี่ยก็ต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปนั่งสีแดงเนี่ยสีแดงคือมีคน reserve ที่ไว้เราก็ไม่ควรไปนั่งเนาะก็ ควรจะนั่งที่ที่เป็นสีเขียวนะครับเนี่ยครับมันจะเขียนว่า available นะครับ ก็ ประมาณนี้ที่อยากเตือน เพราะว่า บางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบ นั่งตรงไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆคือมันไม่ได้นะครับ ต้องนั่งตามเนี่ยครับคิวอะไรเงี้ยครับ ที่จองมาเนี่ยครับ อันนี้ก็จะมีคนจองไว้สีแดง นี่ตรง แต่ตรงอันเนี่ยสีเขียวทั้งคู่เลยก็เลยนั่งนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาถ่ายตอนถึงลิเวอร์พูลไลม์สตรีทครับ ตอนนี้อันถึงสถานีหลักของลิเวอร์พูลแล้วครับ หรือว่าลิเวอร์พูลไลม์สตรีทนะครับ เพราะว่า ตอนนี้อันมาก่อนแข่งประมาณน่าจะเกือบ 2 ชั่วโมงได้ครับ เพราะว่า เป็นเกมใหญ่มากๆนะครับ เพราะเป็นเกมแชมเปี้ยนลีกระหว่างลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดนะครับ ก็ คนค่อนข้างเยอะเลยครับ เดี๋ยวว่าอันน่าจะหาอะไรกินก่อนเพราะว่านั่งมาในรถก็ค่อนข้างแอบปวดหัวอยู่เหมือนกันเพราะแบบกว่าจะมาถึงเนาะก็เดี๋ยวอันว่าจะไปหาของกินแล้วก็เดี๋ยวนั่ง รถ บัสเพื่อเข้าไป Anfield กันนะครับ เจอกัน วันนี้ฝนค่อนข้างตกหนักเลยครับ จริงๆมาถึงลิเวอร์พูลนี่ ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยก็ไม่ใช่เมืองนี้ครับเพราะว่าตั้งแต่อันมาลิเวอร์พูล เนี่ยไม่มีวันไหนที่ไม่เคยฝน ตกเลย โดยเฉพาะกลางคืนเมืองลิเวอร์พูลเป็นเมืองที่แบบเหมือนมากับฝนอะตก ตลอดเลย แล้วก็ตอนเนี้ยอันกำลังจะ เดินไปเนี่ยครับ ไปขึ้นรถบัสตรงนู้นนะฮะ สาย 917 นะครับ เนี่ยครับกำลังเดินไป เป็นสายที่มีเฉพาะตอน match day เท่านั้นนะครับ เดินจากลิเวอร์พูล Lime Street มาแล้วก็มาสาย 917 เพื่อมาขึ้นนะครับ คนต่อแถวเยอะมาก ก็เดี๋ยว อันรีบไปต่อแล้วก็เดี๋ยว ค่อยมาถ่ายตอนถึงแอนฟิลด์นะครับ ไปกัน ถึง แอนฟิลด์เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นคืน UCL นะครับ วันนี้คนค่อนข้างครึกครื้นเลยเพราะว่าเป็นเกมใหญ่อย่างที่บอกไปนะครับ ก็พออันมาถึงก็สิ่งที่อันพลาดไม่ได้ก็เนี่ยครับ ผ้าพันคอ match day นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้อันกำลัง เดินเล่นรอ พี่ที่เป็นคนขายตั๋วเอาตั๋วมาให้นะครับ แล้วก็พอหลังจากได้ตั๋วปุ๊บก็เดี๋ยวมาเข้าสนามกันนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในหน้าสนามคร่าวๆนะครับ ก่อนที่จะเข้า นี่ครับ มีมอนิเตอร์เปิดเพลง แล้วก็มีแฟนบอลมา หลบฝน ยืนรอตรงนี้นะครับ เพราะว่าแบบว่า เกมยังไม่เริ่มนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรา ผ่าน ฝ่าด่านตั๋วเข้ามาแล้ว ก็ ตอนนี้กำลังจะเข้าไป ดูลิเวอร์พูลนะครับ ฝั่งเซอร์เคนนี่เดลกลิช Stand นะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้มาเลยก็ เดี๋ยว จะพาไปดูบรรยากาศกัน เพราะว่ากว่าจะเข้ามาได้เนี่ยก็ วุ่นวายมากๆ คนเยอะมากๆจริงคนตั้งตารอที่จะดูแบบนี้เยอะมากๆจริงก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว พาทุกคน ไปดูในบรรยากาศในสนามกันนะครับ ไปแล้วครับ อันนี้เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับ คนเยอะมากๆเลย Walk on with hope in your heart, and you never walk alone. You never walk alone.
Cross it.
โอเคครับ ตอนนี้เกมเพิ่งจบครับลิเวอร์พูลชนะมาดริด 1-0 ดีใจมากๆ เพราะแบบตั้งแต่อันดูมาอันว่าเกมเนี้ยสนุกที่สุดเลยดูจากเสียงกันดีเสียงกันแบบคอแห้งเลย แล้วตอนเนี้ยก็คือด้วยความที่แบบว่าลิเวอร์พูลชนะใช่ไหมคนในเมืองแบบมีความสุขมากครึกครื้นมากจนแบบตกใจเลย แล้วก็ตอนนี้อันกำลังจะรอบัสสาย 917 นะครับ ที่กำลังจะไปที่พักนะครับ ก็ดีใจมากๆที่แบบว่ากลับมาแล้ว ก็ได้ผลการแข่งขันที่แบบว่าทีมเราต้องการ แล้วก็วันนี้เล่นดีมากๆ โดยเฉพาะคอนเนอร์แบรดลีย์เล่นซะแบบตอนแรกนึกว่าวินี้คือเอนดิกก็เลยนั่นแหละครับ ดีใจมากๆ ก็เดี๋ยวตอนนี้อันขอตัวไปขึ้นรถก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงถึงที่พักก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังไปแล้วครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงที่พักเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้อันนอนค้างที่ลิเวอร์พูลคืนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับเบอร์มิงแฮมตอน 11 โมงนะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็อาจจะถ่ายคลิปได้แบบไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็ตั้งใจถ่ายตั้งใจเก็บฟุตมาเพื่อที่แบบว่าให้ทุกคนเห็นบรรยากาศว่าบรรยากาศใน Anfield ตอนแข่งแชมเปี้ยนลีกเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งแข่งกับเรอัลมาดริดเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากขนาดไหน มันมีความมันคนเชียร์ คนร้องตะโกน มัน passion มันเต็มจริงๆ ก็นั่นนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปก็เป็นประมาณนั้นนะครับ ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Anfield ด้วยนะครับ แล้วก็จะพยายามทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้เห็นเลย ก็วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ